ครับผมสวัสดีแฟนเพจที่น่ารักของเสือเพิกชุมแพนะ จะพามาชมเนี่ย บอกให้ถ่ายตั้งนานแล้วไม่ถ่ายจนโป๊จะเสร็จอยู่แล้วนี่นะครับ กระบะนะดีแม็กนะ สีโป๊ที่ใช้ก็นี่เลยมาด้าโป๊แดงนะครับผม มีคน หลายเพื่อนเพื่อนช่างถามว่าทำไมถึงเสือเพิกถึงใช้โป๊แดงทำไมไม่ใช้โป๊เหลือง เพราะว่าเสือเพิกชอบโป๊แดงนะฮะเพราะว่าแรงเสือเพิกดีด้วยนะครับ แรงหนุ่มแรงแน่นนี่ นะ ขัดไม่ได้ยากครับผม ถ้าคนที่ใช้แล้วนะคนเคยใช้โป๊แดงมาสด้าของนิโก้เนี่ย จะรู้เลยว่าขัดไม่ได้ยากนะ ย้ำว่าส่วนตัวเลยนะครับ เพื่อนๆ ช่างท่านอื่น ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่ขัดไม่ได้ยากนะ โป๊เหลืองบางตัวนะครับ ขัดยากกว่าโป๊แดงมาสด้าด้วย อ่ะอันนี้ให้เครดิต นี่เพราะมันเป็นเช่นนั้นนะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาชม อันนี้โป๊จะเสร็จแล้วรีดเรียบอีกเที่ยวนึงก็เสร็จละนี่นะครับ อย่าลืมนะครับ สีโป๊แดงดีมีคุณภาพ ต้องมาสด้า นะ มาสด้าของดิงโก้นะฮะ เพื่อนๆ หาซื้อใช้ได้เลย Shopee Lazada นะ ไม่ผิดหวังนะครับ เสือเพิกแนะนำเลย เชื่อเสือเพิกไม่ผิดหวัง นะ นี่นะฮะ แล้วก็แห้งแล้วทำการขัดน้ำได้ นี่นะครับ Shopee Lazada มีวางจำหน่ายนะ หรือร้านขายสีอุปกรณ์พ่น รถยนต์ทั่วไป นี่เลย ชัดเจนชัดเจนมาสด้าตัวเบลเลอร์นะ <laughs> นี่ มาสด้าตัวหนังสือเบลเลอร์เลย เหมือนอย่างหน้าเสือเพิกนี่แหละใหญ่พอกันกับตัวหนังสือ <laughs> โอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้า